เลือกไปพันเท่าไหร่ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็มาดูนะครับสำหรับOppo นะครับ A31 นะครับ อาการนะครับใส่ซิมแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นิ่งนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แนวทางการแก้ไขนะครับ ให้เรานะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ RTC นะครับขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ MediaTek นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกไปที่ Service นะครับ เลือกไปที่ Service นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Oppo นะครับ Realme นะครับ จากนั้นเราจะเห็นคำสั่งนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้เราเลือกนะครับเป็น A31 นะครับ ตรงนี้นะครับ A31 นะครับ จากนั้นสั่งนะครับ ตรงนี้นะครับสั่งครั้ง โอเคนะครับ สั่งคำสั่งจากนั้นปิดเครื่องนะครับ ตัวโปรแกรมรอนะครับ นี่คือแนวทางการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่งแกะเครื่องซ่อมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคนะครับ จากนั้นก็ unlock เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะ reboot นะครับ reboot ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
กับปิดดีแพ็คนะเอ้ยปิดทู่นะ
อะไรครับไอ้
ปิดทู่คือ ทู่นี่ดอก
ปิดทูสามย่านนี่ครับ
มันปิดรายเดือน
บ่ปิดบ่ได้ได้ทู
เนี่ย
โอทูมันอยู่เนาะพระรามเก้าเนาะ
ปีคนเอาบุญตลอดอย่างนี้
<laughs> เห็นไหมครับ พอเรา unlock นะครับ unlock ปุ๊บนะครับ unlock network ปุ๊บนะสัญญาณก็จะมาแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปทำการแกะเครื่องเปลี่ยน IC นะครับ ให้เช็คตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอย่างนู้นตรงนู้นตรงนี้นะครับ นะเบื้องต้นเห็นไหมครับ สัญญาณมาแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับสำหรับ Oppo A31 นะครับ ขอบคุณครับ